สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ห้องครัวของ FoodTravel.tv ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เราก็มีเมนูเด็ดๆมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ เป็นปีกไก่ตุ๋นนะคะ หรือว่าจะมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มีปีกไก่นะคะ เป็นปีกบน ปีกกลาง และปลายปีกค่ะ ผักก็จะมีต้นหอม ผักชี ถั่วงอก บะหมี่เหลืองนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย กระเทียมเจียว น้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง น้ำปลา กระเทียมใหญ่นะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย ตามด้วยพริกไทยดำเม็ดค่ะ เกลือ น้ำมันพืช และสุดท้ายคือซีอิ๊วดำค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องนำรากผักชีนะคะ มาหั่นซะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปโขลกนะคะ เพราะฉะนั้นหั่นให้ชิ้นเล็กสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในครกนะคะ รวมถึงพริกไทยดำเม็ดค่ะ และกระเทียมนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะนำน้ำมันเทลงใส่ในกระทะนะคะ ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้ก็ผัดส่วนผสมตรงนี้นะคะ ให้หอมซะก่อน ในขั้นตอนนี้นะคะก็จะทำให้ตัวปีกไก่ของเราเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเรานำส่วนผสมเนี่ยมาผัดให้มีกลิ่นหอมซะก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใส่ปีกไก่ของเราลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะปรุงรสนะคะด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันหอยนะคะ และซีอิ๊วดำค่ะ ทีนี้ก็แค่ผัดให้ทุกอย่างเนี่ย ผสมเข้ากันดีนะคะ เติมน้ำเปล่านะคะ ทีนี้ก็แค่ปิดฝานะคะ แล้วก็ตุ๋นต่อไปครึ่งชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องตุ๋นด้วยไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยตัวปีกไก่เนี่ยอาจจะเปื่อยเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการลวกก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะเตรียมทำก๋วยเตี๋ยวปีกไก่ตุ๋นนะคะ คุณผู้ชมจะต้อง ตั้งน้ำไว้ให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำให้เยอะพอสมควรนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะลวกเส้นลำบากนะคะ ทีนี้เราก็เตรียมบะหมี่นะคะ คลี่ออกมานะคะ ไม่งั้นเวลานำไปลวกเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้อง ทำการคลี่เส้นออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ ใส่ถั่วงอกนะคะลงไป ตามด้วยบะหมี่นะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาลวกในน้ำเดือดจัดเลยนะคะ ต้องทำแบบนี้ด้วยนะคะ เขย่า เส้นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่อนข้างที่จะสุกได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เตรียมชามนะคะ แล้วก็ตักบะหมี่ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนี้นะคะก็แค่นำไปราดบน นำปีกไก่ตุ๋นที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยราดลงไปก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ปีกไก่ตุ๋นตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะตักใส่ชามไว้เลยนะคะ สำหรับปีกไก่ตุ๋นแบบนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะรับประทานคู่กับข้าวสวยนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเบื่อการทาน กับข้าวแบบนี้เราก็สามารถมาทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวปีกไก่ตุ๋นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เวลาเราราดน้ำลงไปเนี่ย ตอนนี้อาจจะมีกระเทียมพริกไทยนะคะ ซึ่งไม่เหมาะที่จะใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยว เพราะฉะนั้นเราจะต้องกรองน้ำซุปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้น้ำซุปใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะดูน่ารับประทานมากขึ้นด้วย เสร็จแล้วก็ใส่ปีกไก่นะคะลงไป เดี๋ยวเราใช้ที่คีบดีกว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำไม่ยากเลยนะคะ แค่ใช้เวลาในการตุ๋นเท่านั้นนะคะ จะทำเป็นกับข้าวหรือรับประทานแบบนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โรยกระเทียมเจียวนะคะ บนก๋วยเตี๋ยว และต้นหอมผักชีนะคะ ก็จะต้องซอยเช่นเดียวกัน ใช้ไม่มากนะคะ ซอยแค่ โรยด้านบนก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้ โรยพริกไทยด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่น่ารับประทานแบบนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยวปีกไก่ตุ๋นนะคะ หรือจะรับประทานคู่กับข้าวสวยก็จะเป็นกับข้าวนะคะ ก็คือปีกไก่ตุ๋นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ พบกันได้ใหม่ในเมนูหน้านะคะ